เริ่มต้นภารกิจค้นหาสมบัติในมือคุณ ด้วยเครื่องตรวจจับโลหะใต้ดิน 60 เซนติเมตร จัดส่งไว 24 ชั่วโมงครับ ค้นหาทองคำเงิน และวัตถุโบราณได้ง่ายๆ พร้อมรับประกัน 5 ปีเต็มนะครับ นี่คือเครื่องตรวจจับโลหะใต้ดิน 60 เซนติเมตรครับ ตัวช่วยนักล่าสมบัติแห่งยุค เปิดประสบการณ์ใหม่ในการค้นหาสมบัติและวัตถุมีค่าไม่ว่าจะเป็นทองคำเงิน ทองแดง หรือวัตถุโบราณ ด้วยเครื่องตรวจจับโลหะอัจฉริยะครับท่าน ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่ง่ายและสะดวก คุณสมบัติเด่นนะครับ ความลึกในการตรวจจับสูงสุด 60 เซนติเมตรครับ โหมดตรวจจับหลากหลาย รองรับโลหะทุกชนิดครับ ทั้งตะปูเหรียญวัตถุที่เป็นทอง เงิน หรืออลูมิเนียมนะครับ ความแม่นยำสูงความถี่ของการทำงานนะครับ 5.69 กิโลเฮิรตซ์ พร้อมตัวบ่งชี้การตรวจจับแบบเสียงและตัวชี้ทางกลนะครับ ปรับความยาวได้ก้านปรับระดับได้ตั้งแต่ 78 เซนติเมตรถึง 108 เซนติเมตรนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใช้งานทุกขนาดครับ จานค้นหากันน้ำเส้นผ่าศูนย์กลาง 7.9 นิ้วครับ ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ หน้าจอชัดเจน อ่านค่าข้อมูลได้รวดเร็วครับ ด้ามจับพร้อมที่รองข้อศอกนะครับ ลดความเมื่อยล้าพกพาใช้งานสะดวกครับ ปรับระดับเสียงได้ทั้งลำโพงแล้วก็หูฟังด้วย เหมาะสำหรับนักล่าสมบัติทุกท่านนะครับ และผู้สนใจโบราณคดีและการสำรวจครับผม นักสะสมโบราณวัตถุด้วยนะครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องจับโลหะ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขน แล้วก็ก้านเชื่อมต่อ 2 ชิ้นนะครับ จานค้นหาแล้วก็คู่มือการใช้งานครับผม รับประกัน 5 ปีเต็มครับ พร้อมบริการจัดส่งตลอด 24 ชั่วโมง ให้คุณเริ่มภารกิจค้นพบสมบัติได้ทันทีครับ ซื้อตอนนี้นะฮะและเป็นเจ้าของเครื่องตรวจจับโลหะสุดล้ำนี้ก่อนใครนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ